ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
ช่องเสี่ยโบผมวันนี้เรามาทำแล้วน้องชาย
เสี่ยโบนะครับทุกคน
ก็มาซื้อตลาดนั้นนะ
ครับผมก็มา
มาเหมาตลาดน่ะ
เหมาตลาดนะครับมาทำแบบมาเดินพาทุกคนพาเดินเล่นนะทุกคนอุ้ยสาว เนี่ยนะก็มากับนนทวัฒน์แล้วก็พี่ยุทธพัฒน์ครับผม
ครับจือจางครับผม
แล้วก็แลมโบ้ครับ นี่ครับผู้คิดหัวต้นเลี้ยงครับผมเสือโอ้ยจะเดินไปทางคุณท้อนไม่ตำรถไอ้ว่า
งบ40 บาทไม่ได้เลยครับผมได้แต่แนวแก้
โอกินโชว์ FC ครับ
เอ้ยมากินมาเด้อ อยู่แถวบ้านทุ่มนะทุกคนเนี่ยครับ หน้าโรงงานอะไรนะพ่อ หน้าโรงงาน NK
ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
ช่องเสี่ยโบผมวันนี้เรามาทำแล้วน้องชาย
เสี่ยโบนะครับทุกคน
ก็มาซื้อตลาดนั้นนะ
ครับผมก็
มาเหมาตลาดน่ะ
มาเหมาตลาดนะครับมาทำแบบมาเดินพาทุกคนพาเดินเล่นนะทุกคนอุ้ยสาว เนี่ยนะก็มากับนนทวัฒน์แล้วก็พี่ยุทธพัฒน์ครับผม
ครับจือจางครับผม
แล้วก็แลมโบ้ครับ นี่ครับผู้คิดหัวต้นเลี้ยงครับผมเสือยี่ผม มีตังค์มาเท่าไหร่ครับไปตลาดครับมีตังค์เท่าไหร่
40 บาทครับผม
โอ้มีเงินระดับเสียอ๋อ
โอ้ระดับเสียมี 40
40 บาทครับ
โอ้ระดับเสีย40 บาทโอ้โหร้อนมากเลยอะไปดิเดินดิเสียยี่ไปเขาเดินหน่อย
ตอนนี้ลุกไม่ขึ้นแล้วจะตายแล้ว
ไม่เดี๋ยวพาช็อปในงบ40 บาทว่าจะได้อะไรไงโอ้ยจะเดินไปทางคุณสอนไม่ตำรถไอ้ว่า
ชอบในงบ 40 บาทไม่ได้เลยครับผมได้แต่แนวแก้
นี่คนรถเราจอดไว้นี่ไป
ไป
แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆแล้วเราจะพามาแซวสาวแต่สาวครับโบโบโบแซวสาวไม่ใจ
ยังน้ำแน่ แล้วจืดจางนำนะผม
สนายเรือ
เออ
แนวแบบแตะสาวแบบนี้นะแบบสาวก็แซวแซวแมนแซวแมน
ครับผมแล้ว จืดจางพานำครับ
เราจะไปฝั่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มีของหวานนะครับ
เดี๋ยวเฮ้ยลาก่อน
เนี่ยดูสาวเขาเยอะครับ
เอาไหมครับเอาไหมครับเอ้ยของหวาน
สาวคนหลาย
เฮ้ยมันเยอะดีเลย
วันนี้เราไปซื้ออะไรย่างกินกันครับผม
ไปซื้อโนเกียผม
ให้ไปต้นตาลแต่ พี่คนร้อนนะ วันนี้เราก็จะไปดูรถกับพี่สจต้นตาลนะผม
นนผ่าน
แล้วลำแรกเราจะไปซื้ออะไรนะครับ
โอ้ดูครับ คนก็เยอะครับน้ำปั่นครับ
มาเดี๋ยวผมมา
อ๋อไปไหน อ๋อต้องไปรอกันดิ เราไปหามากัน อย่างวนกันอยู่โอ้ถึงขวล่มขวถึงหมอนั่นซะนอกว่านี่ ไม่ล่มถึงหมอคนนี้เพราะหมอตั้งไว้โคตรนอกนะฮะ เอาละครับเสียอี้จังหวะนี้
แล้วก็เป็นกรุงตุรกี
อ๋อห้องไงห้องไงอี้
อ๋อมาได้เลย
เสียอี้บอกว่าจะร้องจับ
เนี่ยโบ
อยากร้องแบบ
สหาย
พี่แจ๊บแป๊บโฮนะผม
สนาเหมือนสเมธ
เออ พี่พีครับวันนี้พี่มาซื้ออะไรครับผม
ผมไม่ซื้ออะไรครับผม
อ๋อเสียงพี่หลอก เสียงพี่พีเป็นอะไรครับ พี่หลอกเหรอครับ
ยังไงครับ
เสียว่ากินเหล้า
มาตลาดตาบานครับผม คือเสี่ยพีช่วงนี้ติด จีครับติดจี ไม่กลับบ้านเลยมันขึ้นกับว่ากลับบ้านนี้
ตีนมอมแมมไม่กลับบ้านแล้วผม
คนอยู่บ้านตามหานะผมไม่เข้าบ้าน3 วัน
คนอยู่ทางบ้านบอกให้ติดต่อตามหาแล้วตอนนี้ โอ้ยเอาไม่ไหวต้องพ่อ
<laughs>
มึงไม่ได้บักกุ้งตะกี้
มันคือ บะบูมันเห็นยัง โอ้โหอย่างลำเลยครับ
พี่เลโมพาไปหาอยู่กรุงตุรกี
พี่ทำอะไรนะครับเมื่อกี้ครับถ่ายเหรอครับ
ครับมาถ่าย
ตายอรไทย
ยามท่านนี่กูยานลมถึกมานั้น
ตาย
ถึกหมอนี่ดิระวังลมถึกหมอเด้อ
ตายอรไทยไปแล้ว
เอากูจะล่มแม่เมื่อกี้โอ้ย เราถ่ายกล้องนี้ได้โอ้
หมดกล่องเหลือจอย
ขอดึงกล่องแลนนี้ไม่ได้เนี่ย
อย่า โอ้กูขออยู่หนาก็กัน
อันนี้มีสลัดยังไงเนี่ย
มี
สลัดยัง
นี่วันนี้เราจะมาช้อปปิ้งในงบ100 บาทนะผม
เอ้
ยัง
แต่กล่อง
แรกเราต้องซื้อห้องซื้อน้ำก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
หาของหวานก็
ตอนแรกก็ซื้อเนื้อแก่
ทีแรกต้องซื้อ เอาบ่ เบาเอาบ่
เพราะว่าหลัง
เอาไหม
อ๋อตกใจพัดลม
กินกระชอนไง
เงินทอดวนได้ป่ะครับ
นี่ครับว่า ร้านประจำนะครับ ขอน้ำมาไหม
น้ำคอลลาฟิวจะบาทป่ะ
ฮะ
20 ป่ะครับ
น้องหมี
ฮะเป็นรสชาติ
ซื้อป่ะ ได้ถือด้วย ได้ ซื้อกินน้ำคอลลาฟิวหน้าป่ะ
ฮะ
ซื้อน้ำคอลลาฟิวคือบ่
เนี่ยคนละฟิวคนละฟิว
กินน้ำเปล่าดีกว่า เอา
บรรยากาศก็
มันก็ไปอย่าง
นะครับ
ธนาคารคือว่านี่ครับ
สั่งเลยครับสั่งเลยครับสั่งเลยครับ
เนี่ย เขาใส่กันตลอด
อ๋อ แต่ก่อนไปงานวันนี้เนี่ยครับ
ก็แต่ก็
กินแล้วช็อก
กินแล้วช็อกครับ
กินแล้วหายช็อกครับ
เจ๊ยี่เล่ายังเจ๊ เอาไม่ได้หรอกดูของหวานครับดูของหวาน
ดูของหวานครับทุกคน ไหนของหวานคนกินร้ายแล้ว
ได้เพื่อไปไหน ได้เพื่อไปไหน
มึงหาไปดู
เอาไปตากองก็มึงอ่ะมึงสั่ง
เอาเงินหนาคนหวาน
เดี๋ยว
มึงได้ของไป
คนรอพี่เหรอ
มึงได้ของไป
ว้าว เอา อีกแล้วด้วย
อยู่ที่นั่นด้วย บอกแน่บอกแน่
ตอนนี้พูดไม่ได้แล้วผมเมา
แต่ยี่ไม่กินน้ำเหรอครับ
ยังกินไม่ได้ผมเพราะว่าตอนนี้เติมมา
เติมเต็มไหมครับ
เติมเต็มครับ <laughs> โบ
ว้าวของขวัญ มา
เอาแบบ
ข้อหาพิเศษโต้นะเอาพิเศษโต้
เอออย่าเพิ่ง เฮ้ยลาไหมผู้กลมจิตได้สั่น
ไม่ต้องทายครับบอกกันเลย โชว์ด้วยเป็นไง
หวานเจี๊ยบ ไหวครับ
ไอ้หวานเจี๊ยบ นี่ครับได้เป็นน้ำโคลาฟิวครับผม
นี่ราคา25 บาท
เขาไม่ตึงใช่ปะ โอ้ยโคตรแดด เฮ้ยของหวานนะ เยี่ยมมากครับทุกคนเยี่ยม อ๋อหวานเหรอ
โอ้มันหวาน
อ๋อร้อนมากครับเฮ้ยของหวานนะให้หน่อยฟรีๆนะ เอา เดินทางต่อครับเดินทางต่อ
เดินทางต่อไปสปป.ลาว นี่เสียในมือ
เอา
เอ้ยนี่ละบัว เอาในเที่ยวนะ ช่วงนี้ไม่ละ5 บาท
เฮ้ย
5 บาทมั้งครับ
ของหวานนะผมของหวาน
เป็น10 บาทที่ใส่
ไปไหนไปไหน เฮ้ยมาถือได้หนิ จับมาถือ ครับผมเดี๋ยวซื้อของหวานนะทุกคน
แล้วมาซื้อของหวานเรา ก็โอ้ยมึงสาวคู่เป็นเสีย บ้านะ
นี่ครับ
ซื้อของหวาน
อันนี้10 บาทใช่ไหมครับ
อ๋อ อันนี้ก็10 บาทนะ
10 บาทเหมือนกัน
โอ้
คนหมูดเนาะร้อนมากครับทุกคนคือไม่ไหวอากาศเมืองไทยปกติอยู่เมืองนอก ปกติอยู่เมืองนอกไม่ร้อนขนาดนี้
ครับผมครับเฮียใหญ่
ไม่กลัว
ครับ
ดูเสียยี่วิ่ง
ดู เสียยี่นั่งทำอะไรอ่ะ ไม่ไหวอ่ะบอกเดินไม่ไหว
หวานเจี๊ยบ หาว่า
ขาดแล้วครับ
ฮะ เอ็นไปร้อยขาดไปวะ เอาซอสพริกใส่หน้าเสี่ยยี่นะครับทุกคน น้องๆเขาบอกว่าให้พี่เอาซอสพริกใส่หน้าเสี่ยยี่ครับ บอกว่าลองคอนเทนต์นะเผื่อคนเบิ้งไง
เออเพื่อนก็ดูอ่ะเพื่อนก็ดูอ่ะดู
เพื่อเบิ้งหลานคนนี้
เดี๋ยวจะมี
ดิ
โอ้เอา เนี่ยเอากดดับกระดับไปก่อน ดูเสี่ยยี่ดิครับโอ้โหทำอะไรไม่รู้อ๋อนี่แนะนำคนละครึ่ง
เบอร์เสี่ยอี้บอกไม่ไหวครับ
เสี่ยยี่ช็อกครับเดี๋ยวปอนน้ำแล้วกินน้ำนี่เบิ้งมันสวงเลย
ช็อกครับ เออ เดินไม่ไหวอ่ะมาเดินตลาดเฉยๆก็ไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวครับ ได้เฮียด้วยมันได้ เป็นไงเป็นยังไงน้ำ
เป็นไงครับ
มันสบายอยู่
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
อาการก็หิวของหวานมากครับเพราะว่าถ้าไม่ได้กินมาหน้ามืด
ไฮโจ้เนี่ย บอดูหวานบอหวานบอ
อือหืออร่อยไหมครับ
มันทุกเม็ด
อือหือ ไหนอ้าปากดูเนื้อข้างในครับเป็นไงอ้าปากดูเนื้อข้างใน
เอ้ยยำเขาไม่ไงเขาเบิ้ง
<laughs>
เรานี่น้ำเหนียว
ตามน้ำคนละปี
พอแล้วมันสิ
เอายำแย่ เอาน้ำก่อนน้ำคนละฟิวมันยังสวงมึงบ่เป็นสีมันบ่ดี
โอ้ย
เอาลองเบิ่งก่อน
ล้างสารพิษ
ล้างสารพิษเนี่ย โชว์นี่คือเราจะกินขับทำสุดท้ายเอาเบิร์ดไหมเบิร์ดไหม
หวานมากครับ
เฮ้ย
ใจยิ้มจอมหินนะ
โชว์ครับตัวหนูครับ เหนือคอไหมครับเหนือคอไหม
สุดๆเลยครับ
พี่โบพี่ดัมโบขอสักหนึ่งคำเพื่อ FC นะครับผม
ปากเต็มกล้องแรงเลยป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น นะครับพี่ลัมโบกินโชว์ FC ครับบื้อบักเหนือนะ คำเสียหิวเนาะ อันนี้คือเสี่ยอี้ผม เป็นไงบ้างครับบอกน้องๆหน่อยเดี๋ยว เป็นไงบ้างครับ
กุ้งตุรกี
คือมัน
ระเบิด
เออ ร้อนมากนะครับผม ให้พี่โชว์น้องๆหน่อยน้องๆขอมาเอ้ยไปส่ง ผมแบบเอ้ยแซ่บเด้ยี่
เออคือเป็นยังไงวะ แซ่บปะ
พี่จะไปจะตอน
ไปเลยไปเลย
กูต้องทำแบบเขาไปบอกต้นนี้ก่อน
เนื้อมัน
น้ำมันกรอบ
น้ำมันมากา เพราะคือเยอะถึงหัว แล้วอ๋อคือต้อง
บอกเลยว่านั่งอยู่นี่แล้วนั่งอยู่นี่แล้ว
จังหวะ
เนี่ย นี่ครับทุกคน
จมรถไฟ
ร้าน
นี่ครับฝากร้านส้มโอด้วยนะครับ
อยู่แถวบ้านทุ่มนะครับผม
เนี่ยครับ ดูครับ
หน้าโรงงานอะไรนะพ่อ หน้าโรงงาน NK ฝากร้านหน้าโรงงาน NK บ้านทุ่มนะครับผม
ส้มโอหวานๆครับ
ส้มโอหวานๆไม่ส้ม แบบส้มโอหวานไม่หวานแต่ว่าตาบ้าคาหวาน
ช็อกโกแลตติดปาก
ใช่ป่ะ ส้มโอหวานไม่หวาน
อันนี้นั่งตลอดเลยครับ
ส้มโอหวานไหมเนี่ย
ถึงแง่ช็อกโกแลตติดปาก
งานนี้แต่ของเป็นงานนี้
ถึงแง่ดี ดีเขา
ที่ลิขสิทธิ์ป่ะ
ติดแล้ว
ระวังระวังหายใจ
ตรงนี้มาบังบันยิบพอผสมหน้าหนุ่มในเมืองมันกันได้ขึ้นหมดจะลงเรือ ใจยังคนตีมาแต่อีนี่ฟ้าที่เศร้ากับเบื่อ